ได้ นะ แต่ อย่าลุ่มหลงกับมันนะ อย่ากำหนัดอย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น นะเห็นไหม ถ้อยคำพระองค์เนี่ยเป็นระบบระเบียบ นะ มันเป็นสิ่งที่โลกเขาสมมุติกันขึ้น ถ้าโยมไปเกิดในป่าในเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม มันก็เกิดมาแล้วรอตาย นะระหว่างรอตายก็หาอยู่หากินไป ถ้าอยู่ตามป่าตามเขานะก็ ทำไร่ทำสวนหาเผือกหามันล่าสัตว์อะไรไป ชีวิตแค่นี้เกิดมาแล้วตาย ก่อนตายจะทำอะไร นะ ไปเป็น ข้าราชการบ้างเป็นพ่อค้าบ้างพาณิชกรรมกสิกรรมโกรักกรรม ก็แล้วแต่อาชีพ อาชีพต่างๆนั้นพระศาสดาบอกว่าเป็นเพราะกรรม คนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรม เห็นไหม ดังนั้นไม่ว่าโลกเขาจะสมมุติอย่างไรก็ตาม โยมอย่าลืมสัจจะความจริงของโลกคือความแก่เจ็บตาย นะในห้องเนี้ยแก่เจ็บตายหมดแหละไม่เหลือหรอกใช่ไหม ความแก่จะมาเยือนความเจ็บจะมาเยือนความตายจะมาเยือน ยศช่วยเราได้ไหมโยมไม่ได้ เงินช่วยเราได้ไหมไม่ได้ตระกูลสูงตระกูลต่ำช่วยเราได้ไหมไม่ได้ ความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกเนี่ยนะฟิสิกส์เคมีชีวะนะภาษาอังกฤษนะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ช่วยเราไม่ได้เลยนะ พระองค์จึงบอกว่าความรู้เหล่านี้ เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ